ฐานะการเงิน ขึ้นช้านะฮะเหมือนคนทำงานกินเงินเดือนแล้วเงินเดือนขึ้นทีละหน่อย ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นหลักฐาน ก็จะฉีกช้า แต่ตรงนี้ไม่ค่อยชัด เหมือนเป็นข้าราชการแล้วเงินเดือนขึ้นทีละน้อยๆอะไรเงี้ย เป็นคนมีฐานะการเงินกระเตื้องขึ้นทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะ เหมือนเงินเดือนขึ้นช้าหรือเหมือนกับฐานะไม่ค่อยขึ้นนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นชีวิตที่เป็นเส้นโยกย้าย อาจจะตรงนี้ก็เป็นเส้นย้าย ตรงนี้ก็ต้องมาดูระยะอายุว่าเท่าไหร่ ถ้ากะด้วยตาก็ประมาณ40ก็น่าจะย้ายฮะ47ก็น่าจะย้ายเลยพวกนี้ กะด้วยตานะ อาจจะย้ายหรือว่าปลูกบ้านก็ได้ เพราะมันเป็นเส้นลงทุนไม่ได้คืนกัน หรือเป็นเส้นจากก็ได้ เป็นได้ทั้งเส้นย้ายเป็นเส้นจาก เส้นลงทุนไม่ได้คืนเนี้ย บางทีคนเขาย้ายบ้านเนี่ยเขาก็ต้อง ย้ายไปเจอผู้คนใหม่ๆเงี้ยก็เหมือนกับตัวเองจาก ไปที่หนึ่งอะไรพวกนี้แต่ตรงนี้ต้องวัดเส้น ตรงนี้มันเคลื่อนได้หมดนะฮะ คุณก็ต้องมาเฉลยผมอ่ะ ก็ดูมือซ้ายฮะก็ลองวัดเส้นหน่อย กะด้วยตา นี่ก็ วัดผ่านจอนะ กะด้วยตาอย่างเดียวฮะไม่ต้องไอ้นั่น คุณน่าจะเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับที่อยู่คุณน่าจะย้ายมาสัก 2-3 ปีที่แล้วมั้ง น่าจะ แล้วก็ปีนี้ก็น่าจะเกี่ยวกับ บ้านเกี่ยวกับที่อยู่ก็น่าจะย้ายครับหรือว่าก็น่าจะรับคนเข้ามาอยู่ในบ้าน อายุนี้อายุประมาณ48 49ก็น่าจะทำ มีเส้นลาภมาก็น่า จะหารายได้ดีอยู่ ต่อไปอายุ50ไปมันจะเป็นเส้นชีวิตมันจะมี2เส้น ดังนั้นก็น่าจะ หาเงินได้ดีขึ้นนะ มาดูมือขวาฮะ มือขวาเส้นวาสนามาจากเส้นชีวิต คือ มาใกล้ๆกับเส้นชีวิต แล้วก็เส้นชีวิตก็จะมี2เส้น แล้วก็มาจากเส้นหลักฐานด้วย แต่เส้นวาสนานี้ของคุณไม่ค่อยดี คือเส้นวาสนาอยู่ใต้เส้นสมองฮะ เส้นวาสนาเกิดจากเนินหลักฐานนะ เป็นคนมีการงานฮะค่อนข้างตลอดชีวิตนะ การงานมั่นคงฮะ การงานมั่นคงฮะแต่ การงานมั่นคงฮะมีเงินจากงานฮะ มีเงินจากรายได้ประจำ ฮะ แต่คุณก็จะเป็นคนประมาณหัวการเงินฮะประมาณว่าเคยเอาเงินก้อนไปลงทุนแล้วเจ๊งนะฮะ <laughs> เอาเงินจากเงินเดือนเนี่ยไปเจ๊งฮะ เส้นวาสนาคุณมาจากส้นมือ ขึ้นมา คุณก็จะทำเกี่ยวกับที่ดินคุณก็ถ้ามีบ้านมีที่ดินคุณก็ไปซื้อที่ดินแต่ก็น่าจะขาดทุนอ่ะเหมือนกับ ขายไม่ได้กำไรนะฮะ เส้นวาสนานี้ไปอยู่ใต้เส้นสมอง ฮะ นะคุณก็เป็นคนมีปัญหาการเงินฮะ ลงทุนขาดทุนนะเล่นหุ้นขาดทุนนะค้าขายขาดทุนนะ <laughs> พูดง่ายๆว่าจนเลยฮะ มีเส้นนี้ฮะ จนก็ไม่เป็นไรฮะก็ยังมีเส้นข้างบนเส้นอาทิตย์นะ ยังมีชื่อเสียงฮะยังมีชื่อเสียงยังมีบารมียังมีหน้าที่การงานอยู่ ฮะเส้นอาทิตย์สวยฮะก็ใจดีด้วยฮะ ตัวเองเดือดร้อนแล้วก็ยังบางทีตัวเองเดือดร้อนก็ยังให้เงินคนอื่นอยู่ ก็จะมีเส้นเสียหาย เป็นคนเดือดร้อนการเงินตลอดนะแต่ก็ใจดี ถึงเดือดร้อนคนอื่นมาก็อาจจะช่วยด้วย แต่จะช่วยแต่ญาติพี่น้องอะไรพวกนี้แต่คนที่ไม่รู้จักก็ไม่ช่วยอ่ะไม่ได้ใจดีเกินเหตุ จะช่วยแต่คนสนิทคนรู้จัก เส้นวาสนามาจาก เส้นวาสนาเนี่ยใกล้ๆกับเส้นชีวิต ดังนั้นคุณจะเป็นคนอายุค่อนข้างยืนอะไรเงี้ย ใช่ไหมเป็นคนค่อนข้างอายุยืนเพราะว่าเส้นชีวิตจะมองเป็นสองเส้นนะฮะ เป็นเส้นชีวิตลากไปเนินหลักฐานด้วยฮะ เป็นคนแข็งแรงฮะ ร่างกายแข็งแรงฮะ แล้วเส้นชีวิตก็แบ่งเป็นสองเส้นนะ ก็มีบ้านมีที่อยู่นะฮะ ก็เป็นคนสร้างเนื้อสร้างตัวมีหลักฐานมีที่ดินเร็ว แต่ไม่ได้บอกว่ารวยนะแต่แค่มีบ้านมีที่ดินอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเส้นตรงนี้มันจะโค้งเป็นสองเส้น แต่ชีวิตโค้งด้วยฮะโค้งเป็นสองเส้นดังนั้นก็เป็นคนแข็งแรงฮะ เส้นสีน้ำเงินกับเส้นสีม่วงเนี่ยมันจะ เขาเรียกว่าแนวเส้นมันใกล้ๆกัน มันก็ไปเสริมแรงกับเส้นชีวิตเส้นสีม่วงก็เป็นเส้นชีวิตนะ เป็นเส้นวาสนาด้วยเป็นเส้นชีวิตด้วยแล้วก็ มาเสริมแรงเส้นชีวิตด้วยก็คือแนวเส้นมันใกล้ๆกัน คือก็คือเป็นคนอายุค่อนข้างดีและเส้นตรงนี้ก็จะเป็นเส้น ตั้งตรงนี้ก็จะมีลูกศิษย์ลูกหา มีลูกศิษย์ลูกหา มีลูกน้องมี คนเลี้ยงดูครับมีเส้นนักรักอยู่ มีเสน่ห์ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นใหญ่ๆเป็นเม็ดกลมๆอยู่ก็คงจะมีบ้านมีที่ดินติดกับน้ำสักที่ ติดเขื่อนติดคลองใหญ่ๆอะไรสักอย่างอะ ติดบึงติดอะไรก็ได้ฮะ แต่อยู่ต่างจังหวัดนะ อันนี้ไม่แน่ใจฮะมันอาจจะจางอาจหายไปได้ เส้นตรงนี้ก็จะเป็นเส้นเหมือน คล้ายๆฮะเป็นสองเส้นฮะเหมือนมีบ้านทาวน์เฮาส์ติดถนนอะไรพวกเนี้ย เพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็นเส้นขีดเร็วๆฮะ ส่วนมากคนมีเส้นแบบนี้จะเป็นบ้านทาวน์เฮาส์หมด แต่มีแล้วก็ยังผ่อนไม่หมดอะไรพวกนี้ หรือว่ามีแล้วก็ถึงผ่อนหมดแล้วจะขายก็ขายไม่ค่อยได้กำไร เพราะว่าเส้นวาสนาที่มันเชื่อมโยงถึงเส้นหลักฐานเนี่ยมันอยู่ใต้เส้นสมอง คนก็มีปัญหาเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับที่ดินเกี่ยวกับการเงิน มันก็พัวพันไปถึงหมดนะฮะ เส้นวาสนาเกิดขึ้นจากเส้นชีวิตนะ เกิดขึ้นนะตรงขึ้นไปนะ คือก็สร้างเนื้อสร้างตัวได้ด้วยตัวเองฮะตั้งแต่อายุ30นะ ไม่ใช่สิประมาณ29ฮะ ขึ้นไปแล้วไปชนเส้นประสาทสมองฮะ ก็ ก็คิดมากฮะ แล้วพอเส้นคู่มันผ่านเข้ามานะ พอไปมีคู่ถ้า คุณอยู่เฉยๆของคุณนะฮะไม่มีปัญหา แต่ถ้าคุณมีคู่แล้วคุณจะคิดมาก คิดมากเรื่องการเงินการทอง พอมีคู่แล้วก็กุ้มใจนะ บอกว่าอยู่คนเดียวเป็นโสดแต่จะไม่กุ้มเรื่องเงินเงี้ย จนก็จนไปพอมีแฟนปุ๊บมีคู่ปุ๊บก็จะ คิดมากเรื่องเงินทันที